สวัสดีครับ กลับมาอยู่ในหมวด เดิมกับหมวดเดิมหมวดกลางคลอง ตักจากนี้ครับไปตีตั้งนู้นครับนู้นครับที่ว่าไปโกแคทโยเนาะ นู้น โอ้ย ใครลงขัดไม่รู้ข้างล่างนั้น โอ้ฝนมาเหมือนแน่นมาแล้วครับพี่น้อง ปอก้ามาวิ่งในนี้นี่เนี่ยฝนมาแล้วฝน ฝนมาแน่นเปียเลยมารบมาแล้ว ปอก้ามาวิ่งนี่ฝนจะมาทันทีเลยเนาะไม่รอบรอบโลกเลยครับตอนนี้ รอบโลกเลยฝน <coughs> บ่าเรืออย่างต้อยอยู่เลยเนาะ อืมบ่าเรือกำลังต้อยนู่นทำไมน้องก้าวก้าวอยู่เนาะ เออเก็บเก็บไปตันบ่าเรือ ตันไม่ตันครับ ตีตี ดินแตกไม่เร็ว ดินยับอีแตก บ่าเรือต้อยลงไปแล้วเนาะ น้ำก็ เต็มคลองอยู่ เพราะว่าฝนตกทุกวันน้ำขึ้น แต่ยังเตดบุญเตดได้นะมาใจนะ กินคนตาเต้าได้ปะนั่นนี่ มาใจกินเดี๋ยวผมเคยได้เดี๋ยวโบนู่นนี่ โบ เต้วเก๋ๆกับบีนู้ แต่ได้ยินลูกบอสเนี่ยมาใช้ไอ้คนละเต้าวัน เหี่ยวเต็ดปูนนี่ก็ได้มาใช้ นะจอดเลยบาเลยก่อน บาเลยเต้ บาเลยต้อย มียาตุ้น <laughs> บาเลยบาเลย <laughs> จัมโบ้ว่าตั้งชื่อได้เป้ต้น อันจัมโบ้เลย ผมเหยียบบาเลยเรา กล้องก็เรื่อยๆอ่ะ <laughs> จัมโบ้ว่า ตั้งชื่อได้เป้ ตรงนี้คนก่อนเราใต้มันจะมีจมปลวกจมปลวกอยู่นู่นเองนะ นี่ตอนนี้ไปอาบน้ำได้แล้ว จมปลวก มันจะไปกับน้ำได้แล้วนะในตรงเนี้ย ก้าวไปเลยในคลิปก่อนได้ครับ คลิปเดี๋ยวผมใต้ลงไปแล้ว นี่รอยน้ำพี่กับตามนี้น้ำน้ำขึ้นนี่เลย นี่รอยน้ำพี่น้ำท่วม คนมาแล้วดูจัมโบ้เออ นี่ต้องกลับรถตรงนี้ครับเดี๋ยวก็ถอยหลังลงไป กลับรถตรงนี้ แล้วก็ถอยหลังลงไป วิ่งอยู่ร่องกันครับตอนนี้วิ่งอยู่ร่องกันกับจัมโบ้ ใครเล่าวะ เอาลุงจุ้ย เอาลุงโซ่มา ผมเลี้ยงตัวจับแป๊บนึงกันเดี๋ยว รอตีหนูก้นตกนักเลยเรื่องวะ แกได้ว่าขึ้นโบได้ไหม ถึงผมเตียนี่ก่อนของผมบอกผู้ดีตกอยู่ เดี๋ยวแป๊บเดียวบอกลุงผมทำอันนี้ก่อน ทีนี้ก็มันนี่ตกก็ได้บอกลุงเออ เที่ยวกันเราบอกคนตกทีนี้ ว่าไงแคท <laughs> แคทกันนี่ไม่จะรำเลยขี้ตกเฉย <laughs> อันเด่นแดงแดงกลางกลางนำนะครับนำ โอ้ย ยับยบยบเลยครับพี่น้องเออ อืมยับแตกเลยโวนนุ่งตั้ง เบิดมาแน่เลยแล้วด้วย
ไม่เออคนตกก็กล้าบ่อยๆแต่ว่าคนตกก็เยอะจัง
ครับอืม
อย่างบ่อยๆอย่าง
ครับ
แกนอย่างคนตก
ได้ได้ ประนองนู้เต้ตกนักเลยเรื่องวะ
นี่มันเป็นแนวเดียวกี่แบบนะ
มัน
ถ้ากี่แบบมาไปเลย
มัน
นี่มันเป็นแนว ไอ้ปุ๋ยมันสร้างจริงจัด
<laughs> มาตอนนี้อยากขายเลขคลิปรอ <laughs> แต่มาตอนนี้ประจำไม่อยากขายเลขคลิปรอ แต่มันกี่นอนกว้างกว้างคลิปรอ มาตอนนี้ นี่แต่นั้น ไม่ได้เรียนนะครับนั่นแตกไม่เรียว นั่นแตกไม่เรียวกลางๆนั่นเดี๋ยวเราต้มมันก่อนนั่น นี่ไปอาบน้ำไม่เรียวตรงนี้ มันก่อนกวางวันนี้เหรอ นี่ไปอาบน้ำไม่เรียวนี่นี่เบนนี่เขายับกีฬาเราอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตตัวรับก่อนครับ <laughs> ตอนนี้ชิบหายแล้วครับพี่น้องตกแล้วครับกำลังจะตกแล้วครับ นู่ตานู่เน้นแล้วนู่เห็นไหมนู่ลมเลยลมแล้วนู่ อ่ะเรียบร้อย เน้นแล้วครับพี่น้องเอ้ย จัมโบ้บาเลื้อยว่าไง <laughs> บาเลื้อยยังไม่ได้กลับหัวเรียนู <laughs> ลมแรงครับเล่น้ำซะ ลมแรง ดูน้ำดูน้ำเป็นคลื่นเลยอ่ะ ลมแรงอ่ะ เห็นอ่าจะนำว่าแถว ที่บ้านเทคลักๆแล้ว ตกหนักแล้ว มามา มากลับมากลับมา ไม่ต้องรอแล้ว กลับมาเลยกลับมาเลย งานก้าวแล้วผมตกหนักเลยครับ ตกหนักแล้ว ก้าวแล้วอันก้าวแล้ว ไม่รอเราเลยคนนี้ ไม่รอไอ้เราตีก่อนเลย อือหือลม แรงกับแรง โอ้ โอ้แรงลมแล้ว เฮ้ย โอ้ขวาแหลบขวาแหลบแป๊บแป๊บ เลยตอนไปนู่นปัด อือหืออ่านก้าวแล้วอ่านก้าวแล้ว เลยลุ่มแล้วนู่ โอ้เคยลุ่มปัดปานนี้วะ โอ้มาเลยตีได้แล้วเออจัมโบ้ตีได้แล้ว กว่าแล้วกว่าแล้ว เก็บหมดกับบินก่อนเครื่องนี้ เดี๋ยวจะปัดปักบุ้งไปคุย เก็บหมดเครื่องบินก่อน ทีนี้แล้วกว่าแล้วตกที่เลยครับ บอกว่าตกนี่กว่าจะเล็บจะหลันตกที่เลย ทีนี้ <laughs> ตกแรงจริงครับคนเล็บเลยละเล็บเลยละ แต่เดี๋ยวผมเตะตรงนี้นี่ผมจะต้อยก้าวไปไหนนู้ ต้อยไม่ได้ครับ ไหนนู้ รีดลงเออคนตกตก เลยลุ่มตัวนู้ บ้าจริงเล่งอยู่กับเดี๋ยวนี่ว่าเล่งง่ายละกิด เลยตะมัน เล่งไม่ตันกัดกำเหยียดแม่เตะกลักกลัก นัวแกไปยืนเดี๋ยว ผมเตะกันนกเนี่ย โอ้เหยียดเนี่ย ว่าโอ้ลุ่ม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  ลุ่มลุ่มลุ่ม โอ้แกเดินเข้าข้างในหนู คุณเล่ตาย แกเดินเข้าข้างใน เดี๋ยวผมปืนเลยนะหนู โอ้รีดกับรีดรีดรีด จากเลี้ยวร่องที่กลายเป็นเลี้ยวซ้ำ รีดกับรีดรีดรีด โอ้ยมันลื่นมันลื่น โอ้โห โอ้ยพอแล้วผมพอแล้ว ผมติดหมวกกับมิดเลยแต่ว่าเครื่องนี้ไม่มีซิมแต่ว่าเครื่องนี้ได้ น้องๆเลยตาเห็นไหมครับผมไม่ใช่เลยเห็นกับตากว่าอันนี้ เหมือนกันเลย ลงจกก็ไม่ได้ครับเปียก อุ้มกับอุ้ม ต้องหนาอุ้มอย่างเดียว อย่าบอกแกให้ผมก้าวไปที่อะไรรู้นะ ผมจ้าอยู่ เดี๋ยวผมว่าผม <laughs> อันนี้ก็ว่าต้นต้นรถก็ว่าตัวใต้คลิป จ้ามยับเชี่ยวเลย เล่ ตกบาจริงเหรอนี่คน อือหือ นี่ก็อยู่ไหนโอ้อยู่นี่ ได้ครับได้ได้ได้ ไอ้ไปกู้ป้าตอนไหนวะผมไม่รู้เรื่องดิ <laughs> เที่ยวกันเรา น้ำเต็มแล้วก็ ยกเลยครับยกเลย โอ้ยกว่าแล้วกว่าแล้วแป๊บแป๊บ <laughs> เที่ยวกัน ดีแกกลองแกตีตรงนี้ปุ๊บ ไม่ต้องก้าวกันไหนนู้ แกก้าวใจแกก้าวใจ อือหือ ไม่ลงไม่ลงไม่ลง ไปกับไหนวะ <coughs> แต่ต้อยเอ็นนี่ก็เดี๋ยว ต้อยผมผม ไม่ใช่ไม่เอ็นเลยมันโปมังมั่งครับ มันโปมังมั่ง ถึงลิงลิงแกอะไรแกยินถึงได้กับไปถึงนั้น อ๋อแต่ผมเจียวว่าแกไม่เราเรื่องกล้องไหม ต้องลิงแกเนี่ยลิงจกตาเนี่ยต้องลิงกับตายรถนั้นลิงไงตรงแกนี่ กับตายรถนั้น แกไม่เราเล่นไหม มันลื่นเดี๋ยวว่ะ <laughs> ผมก็ต้องเนียบเลยนะกิ๊ ผมเชื่อ โอ้ย โอ้โหโอ้โห แต่เจ้าถ้าตักแต่นี้ยังวิ่งได้บายๆเลย แดดออกระกิดนี่คืออันนี้มันแรงเร็วทีนี้ คือพอแดดออกระกิดก็วิ่งได้บายๆครับมันแรงเร็ว แต่นี้ หยกดำก่อน โอ้โห โอเคครับคลิปนี้นะบายบายก่อนสวัสดีครับผม โอ้ ลมพัดจะได้รถอ้วยเลยหยกดำ รถอ้วยกลงกลางเลย ลมพัด